สรุปหนังสือวิชาใจเบา เขียนโดยยุงป่วยโบน ในโลกที่เต็มไปด้วยความรีบร้อนและความวุ่นวาย หนังสือวิชาใจเบาได้พาเรากลับมาทบทวนว่า การมีชีวิตที่ดีนั้นไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือเร่งรีบ แต่ต้องเริ่มจากข้างใน เริ่มจากใจที่เบาขึ้น ไม่ใช่แค่การละสิ่งของภายนอก แต่คือการปล่อยความเจ็บปวด ความกลัว และความคาดหวังที่ฝังอยู่ภายในใจ หนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนแผนที่นำทางจิตใจ ที่ค่อยๆคคลายปมให้เราเห็นว่า แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนล้วนมีความสามารถในการเยียวยาตัวเอง มีความสามารถในการเติบโต และเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เบาสบายขึ้นได้ ด้วยการยอมรับตนเอง ฝึกสติ และเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับความคิดเก่าๆที่ฉุดรั้งเราไว้ แนวคิดหลักของหนังสือ หัวใจของหนังสือเล่มนี้คือการปลดปล่อยภายใน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความเชื่อ ความกลัว หรืออดีตที่ฝังใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นน้ำหนักที่ถ่วงใจให้หนัก การฝึกใจให้เบา ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่คือการเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้าใจ และปล่อยให้มันไหลผ่านไปอย่างอ่อนโยน สิบหัวข้อสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง การเติบโตเริ่มจากความซื่อสัตย์กับตนเอง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือการกล้าส่องกระจกภายในใจตัวเอง ยอมรับสิ่งที่เป็นโดยไม่ตัดสิน ไม่กล่าวโทษ และไม่ปฏิเสธ เมื่อเราซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจะรู้ว่าเราเจ็บตรงไหน ต้องดูแลตรงไหน และควรให้อภัยอะไร สอง อดีตไม่ได้กำหนดอนาคต แม้อดีตจะทิ้งร่องรอยไว้ในใจเรา แต่มันไม่ได้มีสิทธิ์ควบคุมอนาคตของเรา เว้นแต่เราจะยอมให้มันทำ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน และไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตนิยามความเป็นตัวเรา คือก้าวแรกของใจที่เบา สาม การเยียวยาคือการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน การรักษาใจไม่ใช่แค่การพักผ่อนหรือหลีกหนี แต่คือการมองลึกลงไปในความเจ็บปวด ฝึกสติอยู่กับความรู้สึก แล้วปล่อยให้มันคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ การเยียวยาไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นเส้นทางที่ต้องก้าวทีละก้าว สี่ อย่ายึดติดกับภาพลักษณ์ที่สังคมคาดหวัง หลายครั้งเราเหนื่อยเพราะพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น หนังสือเล่มนี้ชวนให้เราทบทวนว่า ใครคือคนที่เราอยากเป็นจริงๆ และเรียนรู้ที่จะไม่แบกหน้ากากจนหลงลืมตัวตนแท้จริง ห้า การปล่อยวางคือการคืนอิสรภาพให้ใจ การไม่ยึดติดกับความคิด ความเชื่อ หรือความรู้สึกเก่าๆ คือการปลดล็อกใจให้เป็นอิสระ เราไม่สามารถควบคุมสิ่งรอบตัวได้ทั้งหมด แต่เราสามารถควบคุมวิธีที่เราตอบสนองได้ หก ความเห็นอกเห็นใจเริ่มจากการเข้าใจตัวเอง เมื่อเราเข้าใจความเปราะบางของตัวเอง เราจะมองคนอื่นด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ มากกว่าการตัดสิน ความเมตตาและความกรุณาจะเกิดขึ้น เมื่อเราฝึกใจให้เปิดกว้างและยอมรับความไม่สมบูรณ์ เจ็ด ความรักที่แท้จริงเริ่มจากความรักตนเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เรารักตัวเองแบบหลงตัวเอง แต่คือความรักที่มาจากการยอมรับทุกแง่มุมของตัวเอง รวมถึงความกลัว ความผิดพลาด และความไม่แน่นอน แปด การฝึกสติคือการกลับมาบ้านของใจ ทุกครั้งที่เราหลุดไปกับความคิด เราออกห่างจากตัวเอง การฝึกสติช่วยให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจ รู้สึกถึงตัวตน และไม่จมอยู่กับอดีตหรืออนาคตจนเกินไป เก้า อย่าเร่งรีบจนลืมความสุขในระหว่างทาง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการเดินทาง แต่ละก้าวของเราควรเต็มไปด้วยความตั้งใจ ความอ่อนโยน และการเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ความสุขไม่รออยู่แค่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกย่างก้าวของความรู้สึกตัว สิบ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้ความกล้า การยอมรับว่าตัวเองต้องเปลี่ยนแปลงคือความกล้า การเลือกไม่เดินตามทางเดิม ที่เคยทำให้เราเจ็บปวด คือพลังภายใน การกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเงามืดในใจ คือหนทางสู่ความเบาที่แท้จริง บทสรุปท้ายเล่ม วิชาใจเบาไม่ได้เสนอวิธีลัด ไม่ได้ขายฝันว่าจะมีความสุขทันทีที่อ่านจบ แต่เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่กระซิบว่า เธอไม่ต้องรีบ ไม่ต้องสมบูรณ์ ขอแค่กล้าที่จะซื่อสัตย์กับใจตัวเอง และค่อยๆวางของที่ไม่จำเป็น หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดเรื่องความสำเร็จหรือความมั่งคั่งภายนอก แต่พาเรากลับเข้าสู่การสร้างบ้านใจที่มั่นคง อบอุ่นและปลอดภัย ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร ถ้าใจเราเบา เราก็สามารถยืนอยู่ตรงไหนของชีวิตได้อย่างมั่นคง นี่คือบทเรียนของใจที่เบา ไม่ใช่เพราะมันไม่มีอะไร แต่เพราะมันเรียนรู้ที่จะไม่แบกอะไรเกินความจำเป็น หากคุณอยากเริ่มต้นเยียวยาตัวเอง ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน หนังสือเล่มนี้คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด เพราะการเปลี่ยนแปลงโลก เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงใจของเราเอง